Today, I'm going to make a difference.
ธันวาคมปีนี้ เจสสิก้า บราวน์ฟิลลี่ ควงสองหนุ่ม เจเรมี่ เออร์วิน และแอนดรูว์ สกอต เปิดโลกแสนมหัศจรรย์ของสาวน้อยเบลล่า ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความรักและต้นไม้ ใน This Beautiful Fantastic This Beautiful Fantastic คือหนังเทพนิยายร่วมสมัยที่ว่ากันว่านี่คือ Amelie ของเกาะอังกฤษ ภาพยนตร์โรแมนติกอารมณ์ดี ที่จะทำให้คนดูประทับใจไปกับเรื่องราวของเบลล่าบราวน์หญิงสาวผู้มีพรสวรรค์พิเศษ เธอทำงานอยู่ในห้องสมุด โดยมีความฝันว่าอยากเป็นนักเขียนนิยายสำหรับเด็กที่ประสบความสำเร็จ
I'm only working there until my book gets published.
What's it about?
It's a children's book, doesn't really have a story at the moment.
ชีวิตที่เหมือนจะลงตัวดีต้องสั่นคลอน เมื่อเจ้าของบ้านเช่า สั่งให้เธอจัดการสวนหลังบ้านที่รกชัฏภายในเวลาหนึ่งเดือนทำให้สาวผู้รักสันโดษต้องขอความช่วยเหลือจากลุงอัลฟี่สตีเฟนสันเพื่อนบ้านปากร้าย ลุงอัลฟี่สอนให้เบลล่ามองเห็นความงามของต้นไม้
Rose had a passion for life, and I see the seeds of that in you.
ยังช่วยจุดประกายความคิดให้เบลล่ามองคุณค่าที่แท้จริงของความรัก คุณค่าที่จะทำให้การเขียนนิยายสำหรับเด็กไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเธออีกต่อไป
Defies gravity with beauty, destroys logic with emotion.
This Beautiful Fantastic มหัศจรรย์รักของเบลล่า ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้